สวัสดีตอนค่ำค่ะ ตอนเย็นๆค่ำๆแล้วนะคะ เมื่อกี้เล็กเพาะพริกหวานไปแล้ว ด้วยทรายและแกลบนะคะ แล้วก็เห็นเม็ดดำๆไหม เป็นปุ๋ย แอล หนึ่ง ค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ พริกหวานสวยๆ อร่อยมากเลยเมื่อเช้า ทำผัดกระเพราก็เก็บเม็ดไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเล็กพาไปดู นี่กุหลาบค่ะ กุหลาบ ใช้ แอล หนึ่ง นะคะ บวกค่ะ ใช้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นิดหน่อยนะคะ อ่า อันนี้เป็นพริกนะคะ เป็นช่วงค่ำเนาะ จะไม่ค่อยชัด แต่ว่าเล็กชอบส่องดอกไม้ช่วงค่ำนะคะ ดูกุหลาบ กุหลาบใหญ่มากค่ะ ท่านผู้ชมสวยมากๆ และดูนะคะ ไม่มีแมลงมารบกวน ก็คือถ้าเราปลูกต้นไม้ที่แข็งแรงเหมือนคนนะคะ คนแข็งแรงกินอาหารดีถูกหลักอนามัย ก็จะไม่มีพยาธิโรคามารบกวนนะคะ ต้นไม้ก็เช่นกัน ถ้าต้นไหนอ่อนแอนะคะ พวกแมลงก็จะมารบกวน เนาะ เห็นไหม คือพูดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่เรื่องจริงเล็กไม่ได้ฉีดยาไล่แมลงเลย เนี่ย ดอกตูมก็จะเล็กประมาณนี้นะคะ แต่เวลาบานออก ดูค่ะ สวยมาก หอมมากๆด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวดอกอื่นเล็กถึงจะเก็บไปบูชาพระนะคะ อันนี้คือเผลอดมไปแล้ว เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยมากๆ นี่ แล้วด้านล่างนะคะ ก็จะมีนี่ แตกยอดใหม่ จริงๆกุหลาบต้นนี้เกือบจะไปแล้วนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแลเลย มัวแต่ไปปลูก ต้นไม้ที่คูสระใหม่ที่นานะคะ ก็เลยทิ้งๆไปทีนี้เริ่มมารดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แอล หนึ่ง และ แอล สอง แอล สอง ใส่นิดเดียวนะคะ มีธาตุอาหารครบนะ แล้วก็ แอล หนึ่ง ปรับปรุงดินทำให้ดินดี อ่า มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้มะนาว เดี๋ยวจะทำให้ติดดอกนะคะ อันนี้เป็นปลูกจากที่เล็กควบแน่นนะ เอามาแทนต้นเดิมนะคะ นี่ โตไวมากเลย ข้างๆกันด้านล่างนี่มีแต่ของกินนะคะ เดี๋ยวจะมาย้ายอยู่ มีฟ้าทลายโจร มีพริกนะคะ เห็นไหม ต้นกล้าพริก แล้วก็นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบเดี๋ยวพาไปดู เป็นต้นแบบคือออก ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ออกเม็ดออกลูกแล้ว บำรุงหัวใจ บำรุงเลือดได้ดีมากค่ะ แล้วก็ลดความดันนะ ตัวนี้บำรุงผิวด้วย แล้วก็อันนี้เป็นพริกนะคะ ดูค่ะ พริกค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม แย่งกันขึ้นตรงนี้ อันนี้ก็คือเทส้มตำนะคะท่านผู้ชม คือปลูกแบบไม่ตั้งใจอ่ะ จะได้ต้นกล้าเยอะมาก ด้านล่างนะคะ นี่คือออกดอกแล้วเนาะ นี่คือมะนาวสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศ นี่ก็คือจากส้มตำนะคะ ถ้าต้นไหนโตแตงขึ้นมาต้นด้านล่างเนี่ยก็จะยังเล็กอยู่นะ กระเจี๊ยบก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหม ก้านยาวมาก ไม่ได้ฉีดไล่แมลงเลยนะคะ น่ะ เห็นไหม ออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงกลางคืนที่ค่ำนะคะ ที่เฉาๆเนี่ยคือเขาหลับนะคะ มะเขือเทศเขาก็จะหลับ แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะ เป็นถั่วพู ถั่วพูก็หลับนะคะ แล้วก็ข้างๆกันเนี่ย ตอนสวยๆก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันโรยหมดก่อน สวยมากนี่ ไอ้ที่ตัดๆไปเนี่ยคือออกดอกแล้ว ดกมากค่ะ นี่ผลของการใช้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ แอล หนึ่ง นะคะ แล้วก็ปุ๋ย แอล สอง อ่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ แบบเหมือนหวานๆลงเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ย แอล หนึ่ง ลงไป ก็จะได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เห็นไหม สวยมาก ดกมากนะคะ นี่กุหลาบ ยังมีอีกหลายต้นค่ะ ถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ มาแบบสั้นๆ และนี่ก็เป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งในเข่งนะคะ เข่งก็หนานะ เล็กใช้เข่งหนาเลย แล้วก็ปรุงดินนะคะ มีแกลบ มีดินนิดหน่อยนะคะ อ่า นี่ ติดดอกติดลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็จะปล่อยให้ติดลูกนะคะ เดี๋ยวจะหากระดาษนะคะมาห่อเนาะ เพราะว่าเรามีปุ๋ยดี ใครสนใจปุ๋ย แอล หนึ่ง แอล สอง นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะ เป็นกิฟต์เซตนะคะ สามร้อยบาทรวมส่ง ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจรับรองไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวเล็กจะแนะนำการใช้นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้เก็บเงินหน้าบ้านนะคะ เก็บปลายทางเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทค่ะ ถ้าโอนไม่ต้องเสียอะไรนะคะ สามร้อย บาทนะคะ คุ้มมาก สวยมากค่ะ ปลูกอะไรก็งาม อ่ะ จะพามาดูตรงนี้กระเจี๊ยบค่ะ ก่อนลา นี่ค่ะ กระเจี๊ยบ ออกลูกแดงสดสวยมากเลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ อยู่ที่สวนบ้านมีเยอะนะคะ เราก็เก็บตากได้เลย แล้วก็ด้านในจะมีเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเล็กจะเพาะพันธุ์ไว้นะ ช่วงนี้จะเริ่มเพาะพันธุ์แล้วนะคะ ขยายพันธุ์ไว้ ใครต้องการก็จองได้นะคะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นคะน้าที่เก็บกินแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ขึ้นใหม่ให้กิน มีคะน้าพี่ผักกาดเนาะ นี่ก็กระเพราต้นใหญ่เลย แล้วก็อันนี้หญ้าเทวดาค่ะ มีสมุนไพรเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปแล้วเนาะ แสงไม่ให้เลย มันจะไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน นี่ อย่าลืมปลูกนะคะ สมุนไพรที่มีส่วนดีต่อสุขภาพนะคะ กินสมุนไพรไทย สมุนไพรนอกก็ดีนะคะ ก็กินผักเยอะๆนะคะ ดูแลตัวเอง ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจปุ๋ย พิมพ์คำว่าสนใจ แล้วทักมาทางไลน์นะคะ lucky underscore แปดแปดเก้าเก้า หรือจะโทรมา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก แปด แปด สี่ จ้า แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ